สวัสดีครับพี่น้องครับ อิสานแฟนคลับ channel มาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้อง มาอัปเดตตั๊กแตนนะครับ สายพันธุ์ปาทังก้าโมจีนนะครับ พี่น้อง กำลังเอาไข่ครับพี่น้องช่วงนี้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ กำลังกินแบบอร่อยอร่อยเลยครับ แน่นครับคอกนี้แน่นอีหลี ถาดไข่4ถาดนะครับ พี่น้อง อาทิตย์หน้าก็พร้อมขายแล้วครับพี่น้องหลังจากที่เราเก็บไข่นะครับ โอ้ยกินใบตองกล้วยได้พี่น้องนี่ เอาใบตองกล้วยครับเป็นอาหาร
รัดแยงมันบ่มีอาหารกิน
แม่นบ่
กินจังพร้อม
เบิ่งคอกนี้ครับพี่น้อง คอกนี้ก็แน่นครับ แน่นๆครับคอกนี้ โอ้ เบิ่งนะครับ
เราก็ออกมา
เต็มที่เลยครับ เต็มคาราเบลเลยครับ เบิ่งเพิ่นกินพี่น้อง นี่ครับ ใบตองกล้วยครับ กับหญ้าเนเปียเนาะครับ อาหารหลักของเพิ่นนะครับ เนี่ย ซุมนี้ก็กำลังไข่นะครับนี่ครับ มันจะเอา นี่ครับ ซุมนี้กำลังไข่ กำลังวางไข่นะครับนี่ นะครับ นี่ครับ โอ้สะออนครับพี่น้องสะออน ไปครับอีดี นี่ครับ เบิ่งคอกนั่นก็มาเบิ่งคอกนี่ครับพี่น้อง คอกนี่ก็พ่อคอกนี่ โอ้
เบิ่งจึ๊บจึ๊บจึ๊บมันตก
เน้นๆเลยครับนี่
ขี่
คอกนี่โอ้
ขี่หลังกันขาบสองขาบสามวะ
โห มือนี่พี่น้อง นี่ครับ
ตัวผู้หลาย
เห็นมันนอนจริงๆบ่แม่นมันตายเลยพี่น้องมันอาบแดดครับนอนอาบแดด นี่ครับพี่น้อง เต็มคาราเบลเลยครับนี่ครับตุ้นนี้กำลังวางไข่ครับนี่ เพิ่นมีทั้งเบิด10คอกนะครับพี่น้อง10คอกครับสำหรับฟาร์มนี้นะครับ
ฉันไม่ใช่แนวให้
นี่